นี่ยามเช้าที่ตลาดสด เทศบาลเมืองชะอำนะครับ ก็ออกจะ เหงาๆหน่อยสำหรับบรรยากาศในตลาดนะครับ ผู้คนลูกค้าอาจจะยังไม่ตื่นกัน เมื่อคืนคงจะฉลองกันดึกนะครับ เงียบมากเลยนะครับ แต่เมื่อวานนี้คึกคักนะ เมื่อวานในวันสิ้นปีนี่ ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกันโอ้โหเรียกว่า หนาแน่นนะครับคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าชายหาดนี่คนเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลงไปเลยที่ชายหาดนะครับ พอดีก็ ติดภารกิจอยู่ตรงบนตลาดเนี่ยนะครับนะทำมาค้าขายอยู่ไม่มีเวลาลงไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศส่วนอื่นๆกันนะครับ นี่เป็นโซนพวกเนื้อสัตว์คนน้อยนะ เนื้อหมูเนื้อวัวอะไรต่างๆ เนื้อไก่ นี่อาหารทะเลนะครับส่วนในร้านนี้คนเยอะนะ นี่โซนพวกอาหารทะเลก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีบ้างนะครับรับปะปาย พวกของทะเลสด ทุก บางปีจะเยอะกว่านี้นะ
อะไรถามได้ค่ะพี่ดูได้ถามได้
หอยหวาน
ถามได้ค่ะ
ปลากระพงเตรียมไว้รอรับลูกค้านะครับปูม้าสด
นึ่งได้นะคะ แพ็คกล่องก็ได้
ๆมีบริการนึ่งด้วยนะครับ มีน้ำจิ้มด้วย
ปลานึ่งได้เผาได้
กุ้งก็มีนะ
ปูไข่พี่
อะไรนะปูไข่เหรอโลเท่าไหร่ครับ
480
480ราคามาตรฐานนะไม่แพง
นึ่งได้นะ
<laughs>
มาใหม่ๆเลยนะพี่ดูก่อนได้ค่ะบอกเท่าไหร่
อันนี้กุ้งสดๆ กุ้งกล้ามกราม
เป็นปูน็อกสดน็อกเป็นนะคะ กุ้งไหมพี่ตัวใหญ่จ้ะ
นี่โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้380 10 ตัวโล12ตัวโลนะ
โอ้ ไม่แพงไม่แพง
จ้าไม่แพงค่ะมาตลาดนี้ถูกแล้วพี่
ครับ ชะอำของทะเลของสดแท้ไอ้ถูกมากนะ ถูกกว่าที่อื่นถูก
ไม่แพงพี่เพราะเราเอาแค่พอประมาณกันแม่ค้าเนาะ
ถูกดูสังเกตจากราคา
ลูกค้าเที่ยวจะได้กิน
<laughs> ได้ของดีได้ของดีของสดแล้วก็ราคาใช่ครับปีนี้ลูกค้ากับปีแล้วอันไหนเยอะกว่ากันนะ
ไม่ซีเรียส ได้ค่ะแล้วไม่แพงด้วยใช่ค่ะ แต่ปีใหม่ปีนี้โอเคอยู่นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเงียบมาหลายเออใช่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 
ดีกว่านะ มันติดโควิดนะช่วงตอนนี้ไม่กลัวกันแล้ว
<laughs> เป็นเยอะแล้วหนูว่าหนัก
<laughs> ตอนนี้ก็ผ่อนคลายจากโควิดแล้วคนมาเที่ยวกันเยอะ ด้านหน้าตลาดก็คึกคักอยู่นะครับบริเวณร้านเจ๊จิ๋มอิ่มอร่อยยามเช้าเนี่ยโจ๊กเจ๊จิ๋มเนี่ยก็ขายดีทุกวัน จริงในช่วงเทศกาลแล้วจะขายดีมากนะครับ แถวนี้ยังถือว่าน้อยนะปกติจะมุงกันแน่นเลย นะครับเดี๋ยวสักครู่คงจะมีคนเยอะขึ้นนะหลังจากที่เขาตื่นจาก ความเพลียในการฉลองเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ก๋วยจั๊บ ป้าทุมหรือเจ๊ทุมเนี่ยตอนนี้หยุดขายไปเห็นบอกว่าจะกลับ มาขายช่วงหลังตรุษจีนนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับของป้าทุมเจ๊ทุมนะครับก๋วยจั๊บโบราณนี่ก็ หลังตรุษจีนเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายคนถามไถ่กันมานะเอ๊ะทำไมก๋วยจั๊บไม่ขายแล้วไม่ขายแล้วครับ ตอนนี้ก็อาจจะเป็น แม่ค้านะครับพักผ่อนร่างกายนะครับนะ นี่บริเวณด้านหน้าตลาด ถนนก็ทำเสร็จส่วนหนึ่งแล้วนะครับรถสัญจรก็สะดวกขึ้นแต่ว่าพวกท่อระบายน้ำนี่ก็ยังต้อง ทำอีกนะครับนะ พวกร้านกาแฟต่างๆก็คนเยอะอยู่นะครับนะร้านนี้คนมุงกันเต็มเลยขายไม่ทันเลยนะครับ แต่ว่าตอนเช้าๆนะครับนะสั่งๆนะบางทีก็นะร้านกาแฟเป็นที่พึ่งนะครับนะได้อะไรร้อนๆดื่ม นะครับให้ดู ก็ผู้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะตอนนี้7 โมงกว่าๆที่โซนในกลางๆตลาดนะครับ ก็เยื้องๆมาทางด้านหน้านะขายพวกอาหารขนมอะไรเงี้ย ช่วงนี้โซนนี้ก็คนยังน้อยอยู่ พวกขนมหวานอะไรต่างๆ นี่โซนผลไม้ด้านหน้านะครับโซนผลไม้ด้านหน้า ก็มีคนพอสมควร มะขามเทศ นี่เดินไปตรงนู้นทางตลาดโต้รุ่งนะครับนะศาลพระภูมิ
ในฐานะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ผู้คนก็มาใส่บาตรกันเยอะนะ ช่วงนี้นะสายหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมี พระคุณเจ้าที่มาบิณฑบาตกันอยู่ นะครับ คนใส่บาตรกันเยอะ ตรงบริเวณด้านศาลพระภูมิของตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำก็มีพระเจ้ามารับบาตรตรงนี้นะครับ
ได้นิมนต์พระสงฆ์ในเขตเมืองชะอำจำนวน ประมาณ60
คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะ เดี๋ยวสายๆก็คนเยอะนะคงคนเยอะ แต่เมื่อวานนี้เยอะมากเลย ทั้งพ่อค้าแม่ค้าคนที่มาพักผ่อน แต่ปีนี้ส่วนใหญ่สังเกตลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อ อาหารกลับไปทำเองแล้วทำรับประทานเองที่บ้านนะครับนะเมื่อวานนี้สังเกตจากลูกค้านะ คือทุกๆปีนี่จะเป็นร้านค้ามาซื้อเพื่อไป ทำในร้านอาหารของตัวเองนะครับ แต่ปีนี้ สังเกตว่าจะเป็นลูกค้ามาซื้อด้วยตัวเองแล้วก็ไปน่าจะไปทำกันเองแหละครับ ก็ เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไป ตามสภาพเศรษฐกิจแหละครับ นี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับนะของทะเล ของสดๆนะพวกกุ้งพวกอะไรราคาไม่แพงเลยจริงๆครับที่ตลาดชะอำมีปลานิลก็มีนะไม่ใช่มีแต่ของทะเลอย่างเดียวนะครับปลาน้ำจืดอะไรก็มีปลานิล โลละ60โลละ75ตัวใหญ่มากสดมาก นะครับพ่อค้าก็ทำให้เสร็จเรียบร้อย แบบที่ทอดแล้วก็มี ถ้าใครไปบริโภคเลยก็เขาทอดให้ เรียบร้อยก็มีนะครับปลาแดดเดียวนะปลานิลแดดเดียว30 บาท50 บาทตัวหนึ่ง ถูกมาก โซนอาหารทะเล แต่วันนี้ยังไม่ค่อยเห็นมีปลาทูมีพวกปลาเค็ม นี่ออกกระแลเค็มออกกระแลเค็มโลเท่าไหร่ครับ กระแลเค็ม80ตัวครับ ออกกระแลเค็ม80 บาทเท่านั้นเองกินกับพวกแกงอร่อยมาก นี่ปลาทูนึ่ง เข่งละ40 30 50แล้วก็ราคามาตรฐานนะครับไม่ได้ว่าราคาแพงขึ้นในช่วงเทศกาลเลยแต่อย่างใด
อันนี้นะปลาทูมัน อันนี้50อันนี้40
ตัวใหญ่ครับอันนี้ตัวใหญ่ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ซื้อไป รับประทานเอ้ยทำรับประทานเองนะครับ ปู นี่ราคาปูนะครับ ปูอะไรปูทะเลหรือปูดำอะไรแล้วเนี่ยครับที่ว่า ร้านนี้มีขายทุกวันนะคุณวินมาสำรวจดู350ก็ไม่ได้ขึ้นอะไรจาก ช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลนะ ครับตัวใหญ่มากนะ ปูสดตรงนี้เป็นปูเป็นนะ เป็น วันนี้น่าจะมีผู้คนซื้อไปเยอะแล้วนะทุกทีจะวางขายเต็มเลย นะครับอันนี้ที่แกะแล้วก็มีนะ แกะเนี่ยปูเรียบร้อย อันนั้นประมาณ400กว่า
ประมาณ3 ตัวโลกว่า ไข่หมดครับ ตัวผู้ปูเนื้อ มันมีพี่หนุ่ม
<laughs> เดี๋ยวได้มีภาพกีฬามันๆลงคลิป <laughs> ปลาตัวใหญ่มาก ปลาอะไรนะครับ ปลาเก๋านะครับเก๋า280ร้านนี้ก็ลุงรินมาถ่ายคลิปหลายครั้งแล้วปลาเขาสดแล้วก็ราคาไม่แพงจระเม็ด อินทรี220นะครับกระพงอะไรมีหมดนะ ก็ลูกค้าก็ให้ความสนใจเยอะร้านนี้ นะครับเพราะของเขาน่าจะเป็นคุณภาพและของคุณภาพ ปลาสดเนื้อปลาเก๋านี่น่ากินมากสดมากนะดู นี่ปลาทูก็มีนะ ปลาทูจาก เรือประมงชายฝั่งอะไรเงี้ยครับแต่ช่วงเทศกาลก็หายากหน่อยถ้าใครมาสายก็หมดละครับ นะ ให้ดูบรรยากาศกันคร่าวๆนะครับ ในช่วงเทศกาลว่าตลาดชะอำคึกคักขนาดไหนเมื่อวานไม่มีเวลามาเมื่อวานคนเยอะมาก ไม่มีเวลามาถ่ายทำนะลุงรินก็ขายของด้วยอยู่ในตลาดสดนะครับนะใครเดินผ่านไปพบเจอลุงรินก็ทักทายได้ นะขายพืชผักแล้วก็พวกผักต่างๆแล้วก็น้ำมะนาวคั้นสดนะครับช่วยกันอุดหนุนได้นะ ช่วยกันอุดหนุนได้นะครับร้านลุงรินนี่อยู่ในตลาดสดนะครับนะทางด้านทิศตะวันตกอยู่ในตัวอาคารนะ จะขายผักแล้วก็ขายน้ำมะนาว คั้นสดๆไม่มีส่วนผสมนะครับนะ วันต่อวันนะครับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายพวกอาหารอีสานหรือว่าร้านอาหารใหญ่ๆอะไรต่างๆร้านอาหารใหญ่เล็กอะไรที่ต้องใช้ความสะดวกในการใช้น้ำมะนาวเนี่ยนะครับคือคั้นให้เสร็จแล้วเรียบร้อยไม่ต้องผสมสารกันบูดไม่มีผสม อะไรเจือปนเลยนะครับสดๆเลยเหมือนบีบจากลูกมะนาวเลยก็สนใจติดต่อที่ร้านลุงรินได้นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศกัน ในวันนี้นะครับ สำหรับวันที่ 1 มกราคม 2566 วันขึ้นเทศกาล ปีใหม่นะครับ ก็ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านมีความสุข นะตลอดปี 2566 นะครับนะยังไงก็มีเวลาดูคลิปลุงรินเยอะๆนะ แล้วคอมเมนต์มาทักทายกันบ้างครับ ใครไม่กดติดตามก็กดติดตามช่องลุงรินชะอำพาชิม ใน YouTube นะครับนะคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่นะครับ